โอ้มะม่วงติดผลแล้วค่ะฉีดพ่นเลยฉีดพ่นบนใบใต้ใบด้วยนะคะ กำจัดราน้ำค้างรา
โอ้ระเบิดรากตึมแทงหน่อไว้ค่ะใช้สูตรนี้เลยค่ะจากต้นโสมๆนะคะโอ้โหระเบิดรากแบบทะลุทะลวงกันอย่างนี้เลยค่ะดูจากต้นโสมๆค่ะแทงรากแทงหน่อใหม่แล้ว
โอ้สวยมากๆเราก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะ พริกสวยลูกดกลูกแน่นๆทุกยอดพริกไม่เน่าพริกไม่เป็นโรคกุ้งแห้งนะคะ พริกติดดอกออกผลดีจ้ะ
ผลไหมคะแม่ก้อยเพื่อนๆดูเลย ไม่เหลือ นี่ โอ้โห เห็นผลมากทำใช้เลยค่ะทุกคนโอ้โห
อยากให้มะละกอดกๆค่ะติดดอกออกผลได้กินอย่างนี้นะคะทำสูตรนี้เลยค่ะ มะละกอดกเต็มต้นอย่างง่ายๆทำใช้เลยฉีดพ่นเลยค่ะฉีดพ่นตั้งแต่ตอนเขาจับดอกเล็กๆนะคะจนผลโตอย่างนี้เลยจ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรที่ง่ายที่สุดเลยค่ะมีแค่ชิ้นเดียวค่ะพืชผักงามสวยทั้งสวนนะคะเร่งดอกเร่งผลได้เป็นอย่างดีนะคะกำจัดมดหนอนแมลงแบบง่ายที่สุดแถมสูตรนี้นะคะยังป้องกันเชื้อโรคเชื้อราค่ะแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกใบงอทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยค่ะเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์หลักนะคะก็คือถ่านเลยนะคะถ่านสีดำๆค่ะแต่มีคุณค่ามหาศาลถ่านหนึ่งก้อนนะคะเพื่อนๆก็ไปตำหรือไปทุบมาให้ละเอียดกันอย่างนี้เลยนะคะระเบิดรากตืมกำจัดเชื้อโรคเชื้อราเชื้อแบคทีเรียกันอย่างง่ายๆพืชเขียวสมบูรณ์แข็งแรงในถ่านนะคะมีสารซิลิก้าซิลิคอนฟอสฟอรัสมีแมกนีเซียมและมีโพแทสเซียมถ่านนะคะมีรูพรุนสูงค่ะถือว่าเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ยังเก็บความชุ่มชื้นให้กับรากพืชและรักษาความชุ่มชื้นในหน้าดินได้เป็นอย่างดีจ้าเป็นเปลือกไข่นะคะแคลเซียมและโปรตีนที่ต้นไม้พืชผักต้องการรสทาโมโนโซเดียมกลูตาเมตหอมแดงนะคะมีฤทธิ์เป็นกำมะถันหอมแดงนะคะถือว่าเป็นยาสมุนไพรแบบธรรมชาติในการกำจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีและยังมีแคลเซียมมีแมกนีเซียมมีฟอสฟอรัสโพแทสเซียมถือว่าเป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาติพืชไม่งามใบหงิกใบงอพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งพืชไม่โตไม่สวยนะคะเชื้อโรคเชื้อราเยอะใช้หอมแดงกันเลยค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะน้ำยาล้างจานค่ะและน้ำซาวข้าวนะคะเร่งเขียวเร่งเปิดตาดอกได้เป็นอย่างดีค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะให้เพื่อนๆเตรียมน้ำสะอาดนะคะหรือน้ำซาวข้าวใช้ได้เลยนะแล้วก็นำหอมแดงมาเลยนะคะทุบมาอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า หมักนานจะมีสารซัลเฟอร์นะคะกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงกำจัดหนอนที่ดื้อๆนะคะ
ถ่าน
นี่มีฤทธิ์เป็นน้ำด่างด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ทำให้พืชผักเขียวสมบูรณ์แข็งแรงค่ะเพื่อนๆค่ะ ใส่ถ่านลงไปเลยค่ะ ตามด้วยสิ่งนี้นะคะ เปลือกไข่ค่ะ สองช้อนชานะคะ ป้องกันดอกร่วงนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตผงชูรสเลยค่ะ หนึ่งช้อนชาพูนๆอย่างนี้เลยค่ะ ตามด้วยสิ่งนี้ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เร่งใบเร่งยอด พืชผักเขียวสมบูรณ์แข็งแรงไปนะคะ หนึ่งฝาจ้ากำจัดมดหนอนแมลง หนอนที่ดื้อๆนะคะ หนอนในถั่วค่ะแม่ก้อยขา ลายแดงลายขาวในพริกค่ะ ใส่น้ำยาล้างจานลงไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนชาอย่างนี้เลยค่ะแล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะนี้เลยค่ะ พืชผักเขียวสมบูรณ์แข็งแรงดอกเพียบผลดกแน่นเต็มต้นกำจัดมดหนอนแมลงครบจบในสูตรเดียวเลยค่ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะมาดูวิธีใช้เลยนะคะสำหรับสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาดหนึ่งลิตรเพื่อนๆใส่น้ำไปครึ่งนึงเลยนะ พืชงามเขียวสมบูรณ์ติดดอกออกผลดีค่ะผักกินใบนะคะ เขียวแข็งแรงค่ะอายุยืนค่ะนี่กันหัวฉีดพ่นอุดตันค่ะเพื่อนก็หาเศษผ้ามารัดไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจ้าเราก็มาราดรดหรือฉีดพ่นได้เลยปุ๋ยน้ำนะคะเราก็ราดลงทางดินค่ะ ราดลงไปเลยอยากให้ต้นพริกสวยสมบูรณ์แข็งแรงอู้นี่เป็นพริกช่อค่ะเพื่อนๆนี่โอ้โหติดดอกแล้วใบเขียวแข็งแรงใบใหญ่เพื่อนๆสังเกตเลยค่ะคืออะไรคะแม่ก้อยคะก็คือถ่านนะคะ แล้วก็ตำเปลือกไข่ใส่ลงไปค่ะแล้วก็ใส่ผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะก็จะเป็นปุ๋ยทางดินอย่างง่ายๆเลยค่ะ เราก็ใช้ช้อนนี้เลยค่ะเพื่อนๆอยากให้พริกดกเต็มต้น พริกเขียวสมบูรณ์แข็งแรงนะคะใบก็สวยต้นก็สวยแข็งแรงค่ะต้านทานโรคแมลงได้เป็นอย่างดีผลงานเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้ติดทั้งดอกติดทั้งผลเลยค่ะต้นเล็กแค่แกนค่ะแม่ก้อยขายังไม่โตก็ใช้ช้อนนี้เลยค่ะ โอ้เพื่อนดู โอ้อยากให้ผักเขียวผักสวยไม่เหลืองนะคะเพื่อนๆค่ะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยใช้สูตรนี้เลยค่ะ สูตรนี้ดีจริง แล้วเราก็ใช้แก้วนี้เลยค่ะเพื่อนๆราดลงทางดินอย่างนี้เลยค่ะโอ้โห ดู ดูแม่ก้อยก็งามงามอ่ะ ราดลงไปเลยค่ะโอ้แก้อาการพริกใบหงิกใบงอต้นเล็กแค่แกนนะคะใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆกำจัดมดที่มากัดกินยอดพริกได้ด้วยนะคะฉีดพ่นเลยบนใบนะคะใต้ใบนะคะแล้วก็เน้นทางดินค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะเราใช้อัตราส่วนดังต่อไปนี้
น้ำถ่านของเรานะคะหนึ่งแก้วค่ะเทใส่ลงไปเลยค่ะต่อน้ำยี่สิบลิตรนะจ๊ะ ใช้ไล่แมลงนะคะใช้ทุก สองสาม วันนะคะใช้เป็นปุ๋ยบำรุงใช้สัปดาห์ละครั้งได้เลยค่ะถ่านนะคะที่เราตำมานะคะ พืชผักเขียวจริงสวยจริงค่ะทดลองได้เลยค่ะ ช้อนนี้เห็นผลมาก เราใช้นะคะหนึ่งช้อนต่อน้ำสิบลิตรเลยค่ะแคลเซียมและโปรตีนที่ต้นไม้พืชผักต้องการใส่ลงไปเลยหนึ่งช้อนต่อน้ำสิบลิตรค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ติดดอกแล้วดอกไม่ร่วงค่ะสูตรนี้นะคะแก้พริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งได้ปลูกมะนาวไปหลายปีแล้ว มะนาวไม่ติดดอกออกผลเลยค่ะแม่ก้อยเครื่องดื่มชูกำลังนะคะหนึ่งฝาต่อน้ำสิบลิตรจัดมดหนอนแมลงขั้นเด็ดขาดนะคะเพิ่มสิ่งนี้ด้วยนะจ๊ะน้ำยาล้างจานนะคะ หนึ่งช้อนต่อน้ำสิบลิตรค่ะ
สำคัญนะคะใครมีน้ำซาวข้าวก็เทใส่ลงไปเลยนะคะหนึ่งลิตรนะคะ
จ้าเราก็ตักเลยค่ะ นี่พืชของใครไม่งามไม่สวยนะคะพริกไม่ดกเลยค่ะแม่ก้อยปลูกพริกไม่เคยได้กินเลยเจอเพลี้ยเจอแมลงมากินค่ะหรือผลพริกที่ติดแล้วเนาะผลก็เน่าร่วงลงไปกองกับพื้นค่ะ สูตรง่ายๆสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ อ้าวผักกินใบค่ะหวานกรอบรสชาติดีจ้าโอ้พริกสวยสมบูรณ์แข็งแรงช่วงนี้นะคะจะเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆสามารถทำขวดนะคะหรือท่อทางด่วนแบบนี้ได้เลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มพงอากาศในดินให้กับพืชนะคะแล้วก็เป็นช่องทางด่วนทำให้ปุ๋ยนะคะสู่รากพืชค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปอย่างนี้เลย แก้ปัญหาดินแน่นดินแข็งนะคะใส่ขวดแบบนี้เลยค่ะจากปูเล่ค่ะ แล้วก็ราดรดลงทั้งดินเลยค่ะโอ้โหโป๊ยเซียนค่ะจากไม่ออกดอกเลยค่ะใช้สูตรนี้เลยค่ะใบก็เขียวแล้วก็ออกดอกเลยค่ะทุกคนฉีดพ่นเลยโอ้โหเพื่อนๆดูค่ะใบแมงลักแม่ก้อยใบใหญ่มากทุกคน นี่แม่ก้อยจะบอกเคล็ดลับนะคะอย่าให้เขามีดอกนะเพื่อนๆนะ เห็นไหมคะเนี่ยแม่ก้อยก็จะเอามือจิกอย่างนี้นะทุกคนไปจิกเนี่ยแม่ก้อยก็จะหยิบ จิกเอาเล็บจิกออกมาอย่างนี้เลยไม่ให้มีดอกอันนี้เอาไปทิ้งเลยเนี่ยก็จะทำให้ แมงลักของเพื่อนๆนะคะใบใหญ่แบบโอ้โหใหญ่จนแบบเห็นไหมเนี่ย ใหญ่มากโอ้โห โหระพากะเพรานะคะก็ใช้เทคนิคนี้ได้เช่นกันนะคะบ้าใบใบใหญ่ใบสวยแข็งแรงใบเขียวค่ะโอ้กุหลาบงามมากขีดพ่นสูตรนี้เลยนะคะกำจัดเพลี้ยไฟลายแดงลายขาวได้เป็นอย่างดีจ้า โอ้โหกะเพราค่ะใบกูดใบหดอย่างนี้นะคะเจอเพลี้ยไฟค่ะถ้าเห็นเยอะๆอย่างนี้นะคะคุณก็เด็ดทิ้งหรือตัดได้เลยนะคะเพลี้ยไฟลายแดงเข้ามาดูดกินน้ำเลี้ยงค่ะก็จะทำให้กะเพราของเพื่อนใบหดเล็กอย่างนี้เลยเราก็ราดสูตรนี้ลงไปเลยค่ะ กะเพราโหระพานี่ต้องรดน้ำทุกวันนะคะรดวันละครั้งนะคะใบหงิกงอกำจัดเพลี้ยไฟลายแดงอย่างง่ายๆเลยจ้ามะเขือติดดอกดีค่ะติดผลแน่นๆอย่างนี้เลยค่ะทุกคนกำจัดเชื้อโรคเชื้อรามะเขือนี่ที่เพื่อนๆไม่ได้กินเพราะว่าเขาเจอเชื้อรานะคะบางทีเจอฝนตกครั้งเดียวอ่ะมะเขือก็ไปเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยฉีดพ่นในช่วงเช้าๆหรือเย็นๆค่ำๆได้เลยนะคะ
โอ้มะม่วงติดผลแล้วค่ะฉีดพ่นเลยฉีดพ่นบนใบใต้ใบด้วยนะคะกำจัดราน้ำค้างราสนิมโอ้ผลดกมากค่ะทุกคนฉีดพ่นเลยกำจัดเพี้ยไก่แจ้เพี้ยจักจั่นนะคะเพื่อนๆโอ้เคล็ดลับนะคะมะละกอผลดกลูกใหญ่ค่ะติดดอกแล้วดอกไม่ร่วง
ราดรสสูตรนี้เลยค่ะ หน้าดินนี่ต้องให้ชุ่มค่ะเพื่อนๆค่ะราดรสสูตรนี้เลย ปลูกมะละกอนี่อย่าไปปลูกที่ต่ำนะคะที่น้ำขังอย่าไปปลูกนะคะ
อ่ามะละกอตัวเล็กๆก็ใช้ได้นะคะเร่งเขียวป้องกันเชื้อโรคเชื้อราจ้า อยากให้มะละกอดกๆค่ะติดดอกออกผลได้กินอย่างนี้นะคะทำสูตรนี้เลยค่ะ
โอ้มะเขือค่ะติดดอกดีติดทั้งดอกติดทั้งผลนะคะแน่นๆอย่างนี้เลยโอ้มดค่ะฉีดพ่นเลยค่ะกำจัดมดได้ด้วยนะคะ
ผลแล้วค่ะฉีดพ่นเลยค่ะป้องกันผลร่วง ติดผลดีผลสวยสมบูรณ์แข็งแรงโอ้ดูผลงานของการใช้สูตรนี้ไปค่ะโอ้ผักเขียว กวางตุ้งค่ะผักเขียว โตเร็วมากๆเลยค่ะสูตรนี้เลยผักเขียวสมบูรณ์แข็งแรงต้านทานโรคแมลงค่ะเพื่อนๆโอ้ ไม่มีหมัดผักมากวนค่ะเพื่อนค่ะโอ้คะน้าสีนวลสวยแข็งแรงโตเร็วค่ะฉีดพ่นเลยค่ะโอ้ใครปลูกพริกแล้วใบหงิกใบงอมากเจอเพี้ยไฟไรแดงมากัดนะคะฉีดพ่นบนใบใต้ใบนะคะป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา ทำให้พืชของเรากลับมางามสวยอีกครั้ง
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะจนจบคลิปวิดีโอนะจ๊ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe นะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนค่ะต้นไม้ไม่งามไม่สวยนะคะทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยค่ะทุกคนบ๊ายบาย